ดีๆนะคะที่นำมาฝากในวันนี้ ส่วนช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบไดโนเสาร์เขาบอกเป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นความสำเร็จที่เราเนี่ยพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลกนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะพระราชทานชื่อสกุลในครั้งนี้ด้วยแต่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ชนิดไหนนั้นติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับการค้นพบไดโนเสาร์โคราชพันธุ์ใหม่ของโลกครั้งนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระนามของพระองค์เป็นชื่อสกุลซึ่งจะเป็นไดโนเสาร์ชนิดใดและชื่อว่าอะไรนั้นเราไปติดตามกันครับ ที่สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติบ้านโกรกเดือน 5 ตำบลสุรานารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นักวิจัยทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นได้ร่วมกันแถลงถึงการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์กลุ่มอีกัวโนดอนในสกุลและชนิดใหม่ของโลก ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระนามของพระองค์เป็นชื่อสกุลคือสิรินธรนาเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษาและใช้ชื่อชนิดว่าโคราเอนซิสดังนั้นไดโนเสาร์ชนิดนี้จึงมีชื่อว่าสิรินธรนาโคราเอนซิส โดยผลการวิจัยดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี 2550 จากความร่วมมือการขุดสำรวจไดโนเสาร์ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นในแหล่งสำรวจฟอสซิลไดโนเสาร์แหล่งบ้านสะพานหินตำบลสุรานารีซึ่งการสำรวจครั้งนี้ได้ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์รวมจำนวน 19 ชิ้นและใช้ฟอสซิลในการทำวิจัยประกอบด้วยชิ้นส่วนกระโหลกขากรรไกรบนล่างฟันและชิ้นส่วนอื่นๆโดยค้นพบจากชั้นหินกรวดมนปนปูนในหมวดหินโคกกรวดอายุประมาณ 115 ล้านปีก่อน
สามารถเปรียบเทียบหรือบอกได้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือไม่ใหม่นะฮะ ของโลกนะเมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่นเจอรวมทั้งหมดแต่ละส่วนเนี่ยเฉพาะกะโหลกนี่นะครับก็10 กว่าชิ้นนะครับ10 กว่าชิ้นครับ แล้วก็ไม่รวมพวกกระดูกส่วนอื่นนะฮะอย่างเช่นกระดูกตรงคออะไรแบบนี้นะครับหรือว่ากระดูกสันหลังนะฮะยังไม่ได้รวมนะฮะแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับส่วนของกะโหลกมากที่สุดนะครับในเรื่องของการจำแนกครับนำองค์ความรู้ เหล่านี้นะครับมาพัฒนานิทรรศการในพิพิธภัณฑ์นะครับให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้ทราบนะครับว่า ในบรรดาไดโนเสาร์กลุ่มอีกัวโนดอนนะครับ เราถือว่าขณะนี้นะฮะเรามีมากที่สุดในอาเซียนนะฮะเราพบถึง3สกุลแล้วนะครับทั้งซิลินทอน่านะครับทั้ง รัสซิมาโซรัสนะครับและก็ทั้งสยามโมดอนนะครับอันนี้ถือว่า เราโดดเด่นนะครับแล้วก็ เป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับที่หรือว่ามีความเหมาะสมนะฮะที่จะพัฒนาเป็นเรื่องของไดโนพาร์คต่อไปนะครับ
สำหรับไดโนเสาร์อีกัวโนดอนจัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชและอยู่ในประเภทไดโนเสาร์ที่มีกระดูกสะโพกแบบนกไดโนเสาร์ในกลุ่มอีกัวโนดอนนี้พบมากว่า 60 สกุล เพราะมีวิวัฒนาการต่อเนื่องมานานนับ 100 ล้านปีและพบกระจายกว้างขวางทั่วโลก ลักษณะเด่นของไดโนเสาร์อีกัวโนดอนคือมีฟันคล้ายฟันอีกัวน่าแต่มีขนาดใหญ่กว่ามากไม่มีฟันในส่วนหน้าของขากรรไกรบนล่างแต่มีจะงอยปากที่เป็นกระดูกแข็งแทนขาหลังแข็งแรงใหญ่และยาวกว่าขาหน้าเป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งได้เร็วด้วย2เท้าแต่เวลาเดินจะเดินด้วย4เท้าแบ่งได้เป็น2พวกย่อยคือพวกที่มีหัวแม่มือเป็นเดือยแหลมไว้ป้องกันตัวหรือแกะเมล็ดที่ไม่มีเปลือกแข็ง และพวกที่มีหงอนบนหัวสำหรับไดโนเสาร์ซิลินทอนนาจัดอยู่ในกลุ่มย่อยที่1นั่นเอง สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจหรือผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของไดโนเสาร์สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดนครราชสีมาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้กลับไปติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อครับ
ขอบคุณคุณพิชยพลค่ะ ก็สามารถไปเที่ยวกันได้โคราชไปดูไดโนเสาร์ได้
ใช่แล้ว
ไดโนเสาร์กับพี่ใครจะอายุมากกว่ากันเดี๋ยวไปวัดกัน
ไม่กล้าตอบทีเดียวนะคะ
<laughs> อันนี้ต้อง อันนี้รักกันไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวไปตอบหลังไมค์ละกัน
นั่นสิคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมานะคะข่าว5ทั่วไทยกับแวดวงเกษตรค่ะ
สักครู่ค่ะ